สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ สำหรับช่วงนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงกว่าๆเนาะครับ พิกัดมื้อนี้ก็ ลุงอ้วนมาหาเลาะเปิดราคางัวน้ำทงน้ำทาพี่น้อง เป็น บ่ายวันที่ 31มื้อสิ้นเดือนครับมื้อนี้ วันที่ 31 สิงหาคม 2567 เป็น มื้อนี้เป็นวันเสาร์ตัวนี้เสาร์ที่ 31สิ้นเดือนพอดีพี่น้อง พิกัดก็อยู่พี่ละทงไฮทงหน้าบ้านกองขันโพสี หมู่หาหมู่12พี่น้องตำบลหนังพ้นพิสัยหนองคาย โดนๆเห็นกันทีหนึ่งพี่น้องเอ้ยลุงอ้วนก็บ่ค่อยได้ลงคลิปซุมื้อนี้ เนื่องด้วยติดภารกิจ ยากน้ำครอบครัวนี่แหละพี่น้องเทิงเลี้ยงงัว ตัดหญ้าให้งัวเฮาก็แล้วนั่นก็เลยลวงมาหา ลงคลิปก็นะย่านพ่อพี่น้องลืมซั่นดอกก็สิมา เปิดราคางัวให้พี่น้องผู้เพิ่นเลี้ยงงัวให้พี่ละทั้งบ้านกงขันโพสี ที่ทงอยู่ทาเลยพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องทั้งกงขันเพิ่นว่าอยากเปิดราคางัวว่าซั่น โอ้เจ้าของเพิ่น <laughs> เลาะ อยู่ฝากทางพุ่นเพิ่นลัดงัวอยู่ทางป่าเขาพุ่น เพิ่นว่าจะเปิดราคางัวเถิกพี่น้องนี่แหละตัวอยู่เทิงข้างหน้านั่นน่ะ เพิ่นห้องผ่านไป20ว่าซั่น20,000 บาท ผู้ใดอยากได้เป็นพ่อคุมฝูง เขาคอกเขาฟาร์ม ไปขุนกับมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลุงอ้วนจะไปขอเบอร์โทร นำมันอีกผู้หนึ่ง ผู้เพิ่นเลี้ยงน้ำกันแหละอยู่ข้างหน้าเพิ่น ผู้นี้เพิ่นบ่ถือโทรศัพท์ว่าซั่นเพิ่นบ่มีโทรเบอร์โทร <laughs> อย่างลุยน้ำทั้งตัว เมื่อ ฝนตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ ปลาลงตรงลงตอนลงลี น้ำท่วมหลายเส้นทางแล้ว เขตบ้านลุงอ้วนตำบลนาหนังโพนพิสัยนี่ เส้นทางเชื่อมระหว่าง ตำบลนาหนังไปหาตำบลทอนรับอำเภอบันดุงนี่ก็ท่วมแล้ว บ้านลุงอ้วน เดี๋ยวลุงอ้วนสิไปนำไปเบิ่งว่าเส้น ถนนเส้นบ้านดงสะพังไปหาอำเภอสังฆมันท่วมไป แต่เบิ่งงัวพี่น้อง งัวตัวนี้ก็สิประมาณ2 ปี 2 ปีกว่าๆเนี่ย ไข่ดำ หางใหญ่ไข่ดำ หางหนาซาใหญ่ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆกันนะ ห้องพานไปเศร้าหนึ่งพี่น้อง ผสมได้ก็แล้ว สำหรับผู้หาพ่อพันธุ์ พ่อคุมฝูง ว่าตัวเดียวเนี่ยบ่ห้อยล้อ ตัวเดียวเนี่ยบ่ โอ้ <laughs> เบอร์โทรกับบ่มีบ้านเนี่ยโอ้จะได้นำหาเบอร์โทรนำ เอ้ยผู้เพิ่นอยู่เทียงหน้าคนละพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ต้องการงัวผู้ เนี่ย รูปร่างหน้าตาเพิ่น งัวนี่ประมาณความสูง140 140บวกอยู่ดอกพี่น้อง ว่า2 ปีกว่าๆ เป็นเวียกเป็นงานแล้วล่ะ เอาขาบ่ถูกบ่ถอนตัวเนาะ แข้งขาดีด้วยเห็นบ่ เออก็ที่เห็นเพิ่นยันมันสงสัยเหลียกกัดขาวะ <laughs> มาต่อรองเอาพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นนั่น มาเลี้ยงอยู่ทงไฮ่ทงนา ของผู้ใดผู้เพิ่นว่าอะไรมาเลี้ยงโลดอะไรเห็นหญ้าหลายๆเพิ่นว่า วันนี้วันที่31วันสิ้นเดือน มื้อวันที่1กันยาพี่น้อง โอ้ผู้ลางคนก็สิโชคดีเด้เนาะ โชคดีหลายคนเด้อพี่น้องเอ้ย จะสิ้นเดือนมันสิ้นใจคือว่าบ่ไว้ดิ คือยืนจังซั่นยับไปดูอย่างนี้เด้อบักหำ หำน้อย โอ้เป็นตาหูตาเชียงกันตัวล่ะ ขนาดว่าเป็นเจ้าของยังให้จับให้บายเสย นี่ล่ะรูปร่างห้างเพิ่นก็ได้ งัวขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยพี่น้อง งัวขังคอกเอาหญ้าเกี่ยวแต่หญ้าให้กิน มื้อนี้เพิ่นได้โอกาสไล่ออกมากินหญ้ามื้อนี้ งัวเพิ่นก็บ่อยากลงน้ำแล้วมันคือบ่คือควายเนาะ ขายถึกเดียวเพิ่นมา ผมเพิ่นเลี้ยงกันอยู่ไกลทาง เส้นทางระหว่างกองขันโพสีรัด ไปหาน้องแอกตำบลผือ เป็นถนนสู่พื้นที่การเกษตรเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านระหว่างตำบลพี่น้อง ขายออกอยู่ครับปานนั้น ยังคนนี้ละงัวก็ได้ ว่าจะขายบักเทิกบัดนี้ นี่ล่ะโตเพิ่นสิขาย โอ้ปลากระไหลตัวนี้แม่ทั้งทงไห้ทงหน้านี่ ฝนตกแห้ง เมื่อคืนนี่ ทางบ้านลุงอ้วนพี่น้องเอ้ยปานฟ้าหัว เขาเจ้ากำลังได้ปลาตรง ลงตอนลงลี ช่วงนี้ขาดหายทั้ง หาเปิดราคาหาถ่ายคลิปน้ำตลาดตะลี่พี่น้อง ตลาดงัวควาย มื้อนี้ ฝนซาเม็ดก็เลยหาเลาะกันนะสนุกตัดหญ้าให้งัวเรา ก็เลยมาพ้อพี่น้องเพิ่นกำลังเลี้ยงงัวเพิ่นว่าเปิดราคางัวตัวนี้ให้แน่ว่าซั่นนี่นะบักเทิก ห้องพาดไปซื้อดอกพี่น้องราคา 20,000 บาทว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวลุงอ้วนสิลงเบอร์โทรไปให้เด้อ จึงโทรมาติดต่อสอบถามต่อรองราคากันเอา อันผู้เพิ่นเบอร์โทรอยู่เถียงหน้าอยู่นั่นปะ เดี๋ยวผมจะไปย่างไป เอาเบอร์โทรมาลงให้เขาเจ้า น้ำท่วมอย่างไงเลยพี่น้องไอ้แถวหนองคายแถวพ้นไปใส่ ฝนตกคักน้ำโขงก็เริ่มสิล้นฟังล้น เข้าท่วมหมู่บ้านเขต ใกล้ๆแถวฟังโขงแล้วพี่น้อง โอ้หัว งัวเพิ่นก็สิมีแต่โตหูโตเชื่องอยู่นี่ ขนาด ตั้งกิน ผู้เป็นเจ้าของเพิ่นก็ยังให้แม่ใกล้มาจับมาบายอยู่นี่ เป็นดออีเฒ่า โอ้ เดี๋ยวว่าแม่คอกไปรักเพิ่น อยู่ไกลกว่าหมู่ ครับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เป็นการเปิดราคาอยู่ทงอยู่ทา ให้พี่น้องผู้เพิ่น เลี้ยงงัว บักเถิก พ่อคุมฝูงครับ ฮ้องผ่านไปราคา20,000 บาท ความสูงกับประมาณ 140 บวก งัว2 ปีกว่าๆนี่แหละพี่น้อง2 ปี3 ปีนี่แหละประมาณนี้แหละ เดี๋ยวสิลงเบอร์โทรไปให้เด้อพี่น้องโทรมา ติดต่อสอบถามครับ ต้องราคากันเอา ห้องไว้20,000 บาท ราคาห้องพัน พี่น้องทั้งกองขันโพสีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจลุงอ้วนบ้านนาเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปของลุงอ้วนก็ได้ความสุขสวัสดิ์โชคดีครับผม สวัสดีครับ